วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรง กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสาย เพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานี เพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชน และสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้มกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง
สวัสดีครับพี่น้องชาวอุบล และท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล วันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 โดยกระผมนายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งจะมาพูดคุยกับพี่น้องชาวอุบลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ สำหรับพยากรณ์อากาศอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า มีฝนตกเล็กน้อยในบางพื้นที่ความเร็วลม 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขอให้พี่น้องประชาชนได้รักษาสุขภาพในช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับ สำหรับสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 จังหวัดอุบลราชธานี 8 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อยู่ในเกณฑ์ดีมาก ไม่เกิน 50 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เหมาะสำหรับการทำกิจกรรมกลางแจ้งและการท่องเที่ยว การตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่จังหวัดอุบล โดยจิสด้าเมื่อวันที่ 3 มกราคม 2566 ไม่พบจุดความร้อนในพื้นที่นะครับ ขอให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันป้องกัน ลดการเกิดฝุ่น PM 2.5 ที่ต้นทางได้แก่การงดการเผา ลดการเกิดฝุ่นมลพิษ ทั้งภาคการเกษตร อุตสาหกรรมก่อสร้างครัวเรือน นำรถเข้าไปตรวจควันดำและบำรุงรักษารถอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมานะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดสรรผ้าห่มกันหนาวพระราชทาน ให้จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 3,000 ผืน โดยกระผมในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ได้อัญเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานพร้อมยาสามัญประจำบ้าน ให้กับในอำเภอผู้แทนอำเภอและก็พี่น้องประชาชน จำนวน 6 อำเภอนะครับอำเภอละ 500 ผืน ได้แก่อำเภอตระการพืชผลอำเภอเขมราชอำเภอกุดข้าวปุ้นอำเภอนาตาลและอำเภอน้ำขุ่น ซึ่งวันนี้ก็ได้มีพิธีมอบที่ หอประชุมที่ว่าการอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็จะนำไปมอบให้กับ ราษฎรที่ประสบภัยจากอากาศหนาวเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเป็นขวัญกำลังใจแก่ราษฎรที่ประสบภัยจากอากาศหนาวต่อไป ซึ่งยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์พระราชูปถัมภ์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นล้นพ้นนะครับ หลังจากที่มีพิธีมอบแล้วนะครับผมก็ได้ไป มอบผ้าห่มนะครับแล้วก็ยาสามัญประจำบ้านให้กับ ผู้ป่วยติดเตียง นะครับแล้วก็ผู้ประสบภัยที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับในพื้นที่ ของตำบลนาพิน นะครับอำเภอตระการพืชผลอีกด้วยนะครับก็ได้มีทางท่าน นายอำเภอท่านนายกอบต.นาพินนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องประชาชนนะครับได้ให้การต้อนรับแล้วก็ได้ให้ข้อมูลต่างๆนะครับที่เป็นประโยชน์นะครับก็ ในส่วนของจังหวัดก็นะครับ ดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ แล้วก็ฝาก พี่น้องประชาชนนะครับในการดูแล รักษาสุขภาพนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของฟืนไฟนะครับ เนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นช่วงอากาศแห้งนะครับการดูแลเรื่องฟืนไฟนะครับก็มีความสำคัญอย่างยิ่งต้องระมัดระวังการจุดธูปจุดเทียนบูชาพระนะครับ ก็ขอให้ดูแลด้วยการก่อฟืนก่อไฟก่อ กองไฟกันหนาวนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาครับกระผมได้มอบหมายให้ ท่านรองผู้ว่าสมเพชรสร้อยสาคูเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือ ประจำจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1/2566 เพื่อรับทราบสถานะทางการเงินและผลการดำเนินงานของกองทุนยุติธรรมระดับจังหวัด การพิจารณาคำขอรับความช่วยเหลือในการดำเนินคดี 6 ราย ความช่วยเหลือการขอหลักประกันปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย 1 ราย และพิจารณากรณีคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือประจำจังหวัดถูกฟ้องคดีปกครอง สำหรับกองทุนยุติธรรมจัดตั้งขึ้นตาม พระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรม พ.ศ. 2558 เพื่อเป็นกองทุนให้ใช้จ่ายเพื่อกิจการดังต่อไปนี้นะครับ 1. การช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดี 2. การขอปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลย 3. การช่วยเหลือผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือผู้ถูก ได้รับผลกระทบจากการละเมิดสิทธิมนุษยชน 4. การให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชน และ 5. การดำเนินงานกองทุนหรือการบริหารกองทุนและกิจการอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยมีคณะอนุกรรมการให้ความช่วยเหลือประจำจังหวัดทำหน้าที่พิจารณาอนุมัติไม่อนุมัติหรือยุติคำขอรับความช่วยเหลือเงินกองทุนยุติธรรมตามระเบียบคณะกรรมการกองทุนยุติธรรมว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการช่วยเหลือประชาชนในการดำเนินคดีภายในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาทต่อรายโดยสามารถยื่นคำขอรับความช่วยเหลือในการดำเนินคดีและหรือการขอปล่อยชั่วคราวผู้ต้องหาหรือจำเลยได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดอุบลราชธานีชั้น 4 ศาลากลางจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เมื่อวันที่ 5 มกราคมเช่นเดียวกันครับกระผมได้เป็นประธานการประชุมคณะทำงานติดตามวิเคราะห์สถานการณ์ และกำหนดมาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ครั้งที่ 7 ประจำวันที่ 5 มกราคม 2566 พร้อมแถลงข่าวสรุปผลการดำเนินงานศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ของจังหวัดอุบลราชธานีโดยได้รับทราบผลการดำเนินงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน นะครับอย่างเข้มงวดในทุกพื้นที่ทั้ง 25 อำเภอนะครับ โดยที่จังหวัดอุบลราชธานีได้จัดตั้งจุดตรวจหลักจุดตรวจรองจุดบริการประชาชนและด่านชุมชนจำนวน 2,999 จุดมีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานรวม 18,308 คนร่วมตรวจดูแลพี่น้องประชาชนอุบลราชธานีและนักท่องเที่ยวตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ สรุปผลการดำเนินงาน 7 วันของการรณรงค์วันที่ 29 ธันวาคม 2565 ถึง 4 มกราคม 2566 ได้เรียกตรวจยานพาหนะ จำนวน 145,748 คันมีผู้ถูกดำเนินคดีใน 10 ข้อหาหลักจำนวน 20,241 ราย สำหรับ 10 ข้อหาหลักที่ถูกดำเนินคดีมากที่สุดก็คือการใช้ความเร็วเกินกำหนด รองลงมาก็คือไม่มีใบอนุญาตขับขี่ไม่สวมหมวกนิรภัยไม่คาดเข็มขัดนิรภัย มอเตอร์ไซค์ไม่ปลอดภัยเมาสุราขณะขับขี่ ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรขับรถย้อนศรแซงในที่คับขันและใช้โทรศัพท์ในขณะขับขี่นะครับ โดยสรุปครับสถิติอุบัติเหตุทางถนนในช่วงปีใหม่ 2566 สะสม 7 วันของการรณรงค์เข้มข้นนะครับ เกิดอุบัติเหตุ 7 ครั้งผู้บาดเจ็บ 2 คนเสียชีวิตรวม 6 รายในพื้นที่ 5 อำเภอคืออำเภอน้ำยืนอำเภอสิรินธรอำเภอตระการพืชผลอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอวารินชำราบ โดยสาเหตุที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุสูงสุดได้แก่ขับรถเร็วเกินกำหนดรองลงมาคือตัดหน้ากระชั้นชิดหลับในทัศนวิสัยไม่ดีและแซงรถผิดกฎหมายครับ ยานพาหนะที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือรถจักรยานยนต์รองลงมาคือรถจักรยาน ถนนที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือถนนกรมทางหลวงรองลงมาคือถนนของทางหลวงชนบท จุดเกิดอุบัติเหตุสูงสุดคือทางโค้งรองลงมาคือทางตรง ช่วงเวลา อุบัติเหตุสูงสุดคือเที่ยงคืนถึงตีสาม 6 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้าและ 6 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม รองลงมาคือ 3 ทุ่มถึงเที่ยงคืน ช่วงอายุผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตสูงสุดคือ 20-29 ปีและ 50-59 ปี รองลงมาคือ 30-49 ปีและ 60-69 ปีนะครับ ในการนี้ครับกระผมก็ได้มีข้อสั่งการให้คณะทำงานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยกัน 4 ประการด้วยกันนะครับ ข้อ 1 ก็คือให้ทุกหน่วยงานนะทั้งภาครัฐภาคเอกชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยนะครับได้สรุปบทเรียนเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขมาตรการการดำเนินงานต่างๆด้านปัจจัยเสี่ยงทั้ง4ด้านทั้งเรื่องคนเรื่องพาหนะเรื่องถนนและสภาพแวดล้อม ข้อที่2ก็คือให้ดำเนินการมาตรการป้องกันลดอุบัติเหตุทางถนนอย่างต่อเนื่อง ทั้ง365วันครับก็คือทั้งปีเลยนะครับ ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุเนี่ยทำ365วันเลย โดยเน้นเรื่องของการเสริมสร้างวินัยจราจรตั้งแต่เด็กเล็กถึงผู้ใหญ่การสร้างวินัยชุมชนการจัดจุดบริการประชาชนจุดตรวจด่านชุมชนจัดป้ายจราจรการจัดการพื้นที่เสี่ยงอุบัติเหตุทางถนนนะครับ ข้อที่3คือให้ทุกหน่วยงานตั้งค่าเป้าหมายการดำเนินงานให้เห็นผลชัดเจนเป็นระยะอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายปี 2570 ผู้เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางถนนต้องไม่เกิน 12 รายต่อแสนประชากรซึ่งปัจจุบันเราเกินอยู่นะครับ ข้อที่4ครับให้อนุกรรมการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนแต่ละชุดได้บูรณาการขับเคลื่อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทั้งด้านการบังคับใช้กฎหมายและสร้างวินัยจราจรครับ ก็หวังว่า ในอนาคตครับเราจะมีความปลอดภัยนะครับในการใช้รถใช้ถนนทั้งการใช้รถและใช้ถนนนะครับทั้งผู้เดินเท้านะครับผู้ขับขี่นะครับเป็นไปอย่างปลอดภัยเพิ่มมากขึ้นนะครับครับเมื่อวันที่ 5 มกราคมเช่นเดียวกันครับกระผมได้มอบหมายให้นายสมเจต ติ่งมงคล รองผู้ว่าเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัด และประชุมคณะกรรมการควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบจังหวัดอุบลราชธานีครั้งที่ 1/2566 โดยมีนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเป็นเลขานุการที่ประชุมได้รับทราบผลการดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และผลิตภัณฑ์ยาสูบ โดยได้ดำเนินการควบคุมอย่างเคร่งครัดและต่อเนื่อง ทั้งด้านการควบคุมการจำหน่าย สถานที่ห้ามดื่มแอลกอฮอล์เขตปลอดบุหรี่ในสถานที่ราชการโรงเรียนวัดห้างร้าน การดำเนินคดีกับผู้จำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้า พร้อมรับทราบแผนการดำเนินงานควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำหรับผลิตภัณฑ์ยาสูบของจังหวัดปี 2566 ซึ่งดำเนินการในกลุ่มเยาวชนนักเรียนอาชีวศึกษาชุมชนหมู่บ้านตัวอย่าง โดยจะดำเนินการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมและมูลนิธิต่างๆอย่างต่อเนื่องนะครับ กระผมได้มอบหมายให้นายสมเพชรสร้อยศักดิ์ครูรองผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมเป็นเกียรติและเป็นประธานมอบกิตติบัตรผู้สนับสนุนเงินรางวัลมงกุฎสายสะพายนะครับเมื่อวันที่ 4 มกราคม 2566 ที่ งานประจำปีนะครับลานขวัญเมืองศาลากลางเก่านะครับ ก็มีการประกวดนะครับธิดาจำแลงผ้ากาบบัวอุบลราชธานี มิสอุบลบิวตี้ควีน 2023 เพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของชาวอุบล ผ่านการประกวดโดยการสวมใส่ผ้ากาบบัวโดยคัดเลือกสาวประเภท 2 ในจังหวัดอุบล เป็นตัวแทนในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนและบุคคลทั่วไปเป็นตัวแทนสาวประเภท 2 ชาวอุบล ช่วยงานทางด้านสาธารณสุขและร่วมกิจกรรม กาชาดจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเวลา 1 ปีรางวัลในปีนี้ก็ประกอบด้วย รางวัลธิดาจำแลงผ้ากาบบัวรองธิดาจำแลงผ้ากาบบัว ชื่นชมธิดาจำแลงผ้ากาบบัวและรางวัลพิเศษ ธิดาบัวแรกแย้มธิดาพยายามบัวธิดาพญาบัวธิดาบัวโรยประจำปี 2566 โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต 1 อุบลราชธานีผู้นำภาคเอกชนผู้สนับสนุนการประกวดและชาวอุบลร่วมกันชมการประกวดเป็นจำนวนมากนะครับ กระผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับรู้ว่า ผู้ประกวดทุกท่านได้กล่าวรู้สึกจากใจว่าเป็นเกียรติและภูมิใจมีความประทับใจชื่นชมและขอบคุณจังหวัดผู้จัดการประกวดผู้สนับสนุนการประกวด และผู้เกี่ยวข้องที่ได้จัดให้มีเวทีการประกวดธิดาจำแลงผ้ากาบบัวจังหวัดอุบลราชธานีอย่างต่อเนื่อง และเป็นการสร้างการยอมรับในความหลากหลายทางเพศให้มีการแสดงออกในทางที่สร้างสรรค์และได้ร่วมกันทำงานเพื่อสังคมต่อไปนะครับทุกท่านสามารถรับชมการประกวดย้อนหลังได้ทางเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีได้นะครับงานบุญที่ยิ่งใหญ่นะครับซึ่งก็ได้ประชาสัมพันธ์กันมา วันหรือ2วันแล้วนะครับจังหวัดอุบลราชธานีเตรียมจัดโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปเพื่อถวาย พระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวัชรราชธิดาให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและมีพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววันเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนจากภาคส่วนต่างๆได้มีส่วนร่วมในโครงการบรรพชาอุปสมบท 99 รูปรวมทั้งศึกษาพระธรรมวินัยและปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยกำหนดรับสมัครลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการในวันศุกร์ที่ 6 มกราคม 2566 ประกอบพิธีปลงผมนาคในวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2566 ประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทในวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 และครบกำหนดพิธีลาสิกขาในวันจันทร์ที่ 13 มกราคม 2566 โดยได้กำหนดจัดทำพิธีต่างๆนะครับที่วัดมณีวนารามหรือวัดป่าน้อยตำบลในเมืองอำเภอเมืองอุบลราชธานีนะครับ ทั้งนี้ครับข้าราชการพลเรือนทหารตำรวจพนักงานลูกจ้างประจำลูกจ้างชั่วคราวส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ที่เข้าร่วมโครงการนี้ครับ จำนวน 15 วันนะครับไม่ถือเป็นวันลา สำหรับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาและเข้าร่วมบรรพชาอุปสมบทหรือเข้าร่วมสนับสนุนโครงการสามารถติดต่อได้ณที่ทำการปกครองจังหวัดอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045344613 หรือ 0639036918 และที่ว่าการอำเภอ ทั้ง 25 อำเภอ นะครับ ทราบจากทางที่ทำการปกครองจังหวัดโดยท่านปลัดจังหวัดได้แจ้งมาว่าในขณะนี้เนี่ย มีผู้ ยื่นสมัครเข้าร่วมโครงการแล้วนะครับ ประมาณ 103 คนนะครับ แต่ว่าก็คงจะต้องมีการตรวจสอบประวัติต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็มีการคัดกรองโควิดด้วยนะครับที่จะเข้าร่วมกิจกรรมโครงการบรรพชาครั้งนี้ครับก็ขออนุโมทนานะครับทั้งผู้ที่เข้าร่วมโครงการและผู้ที่จะร่วมสนับสนุนโครงการนะครับเป็นบุญกุศลมหากุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้ทำร่วมกันนะครับครับในช่วงเย็นของวันที่ 5 มกราคมที่ผ่านมาครับ กระผมก็ได้ ประชุมนะครับ ในส่วนที่เป็นการดำเนินงานขับเคลื่อนข้อตกลงความร่วมมือบทบาท ในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนซึ่งเป็นบันทึกข้อตกลง MOU ของจังหวัด อุบลราชธานีนะครับโดยเป็นเรื่องของ โครงการถนนสายวัฒนธรรมหรือโครงการบ้านวัดชุมชน หรือเป็นโครงการบวรนะครับ นะครับ เรียกว่าเป็นข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนจังหวัดอุบลราชธานีภายใต้กรอบความร่วมมือระหว่าง มหาเถรสมาคมกระทรวงมหาดไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับวันนี้ก็มีท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วัชโรภาส ผู้อำนวยการศูนย์พุทธธรรมสมเด็จพระมหาธีราจารย์ป่าดงใหญ่วังอ้ออำเภอเคืองในนะครับท่านกรุณามาเป็นประธานในการประชุมนะครับก็มีการ video conference กับทางท่านผู้ว่าการจังหวัดนครสวรรค์นะครับซึ่งท่านก็ สนใจที่จะขับเคลื่อนโครงการถนนสายวัฒนธรรมซึ่งเป็นโครงการที่ทางจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้ดำเนินการมาตั้งแต่ในช่วงปีที่ผ่านมานะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับด้วยดีนะครับเราก็มีการดำเนินการ วัดที่เข้าร่วมโครงการถึง601วัดนะครับใน25อำเภอ นะครับแล้วก็ในปีนี้นะครับก็คือปี 2566 ก็จะได้มีการปรับปรุงนะครับโครงสร้างองค์ประกอบของคณะกรรมการและคณะทำงานขับเคลื่อนในการดำเนินงานเรื่องของโครงการบวรถนนสายวัฒนธรรมนี้นะครับ แล้วก็เพื่อให้เกิดความ ชัดเจนปรับปรุงเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่างเช่นการสื่อสารการรายงานผลนะครับการดำเนินการที่เกี่ยวข้องนะครับรวมทั้งการประชาสัมพันธ์นะครับเกิดความชัดเจนขึ้นนะครับโดยทางที่ประชุมนะครับท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วัชโรภาสก็ได้ แจ้งว่า ก็ขอให้มีการ ทำ MOU นะครับในระดับรองลงไปโดยที่เชิญผู้นำทั้ง7ฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้นำ ราชการผู้การศึกษาสื่อมวลชนนะครับยกตัวอย่างนะครับ ก็ผู้นำแต่ละฝ่ายก็มา MOU กันแล้วก็จะได้ มีการขยายผลลงไปนะครับ ก็ได้คุยกันว่าโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์นะครับในการที่จะเกื้อหนุนชุมชนนะครับได้ทั้งบ้านได้ทั้งวัดได้ทั้งชุมชนนะครับราชการ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็คาดหวังว่าในอนาคตนะครับก็จะสามารถลงไปช่วยถึงกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มคนพิการกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงนะครับที่อยู่ในชุมชนเป็นการเกื้อหนุนได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งเรื่องนี้ก็ จะได้ดำเนินการ ตามโครงการนะครับ ต่อเนื่องต่อไปในปี 2566 ครับ ด้วยสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ผ่านมาครับทำให้มีผู้บริจาคโลหิต ลดลงอย่างมากทำให้ปริมาณโลหิตสำรองของจังหวัด และโรงพยาบาลศูนย์สรรพสิทธิประสงค์ ไม่เพียงพอจึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวอุบลจังหวัดใกล้เคียงและผู้มีจิตศรัทธาครับ ได้ร่วมบริจาคโลหิตได้ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 7 จังหวัดอุบล และโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ อุบลราชธานีวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:30 น.ถึง 19:30 น.วันเสาร์อาทิตย์ ก็มีนะครับแต่ว่าคงจะ ปิดเร็วขึ้นประมาณสักบ่าย 3นะครับ โทรศัพท์หมายเลข 045244628 นะครับ ร่วมบริจาคโลหิตสร้างบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ ในการช่วยชีวิตด้วยกันครับ พบกันใหม่กับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบล ในวันจันทร์ที่ 9 มกราคม 2566 สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
วันจันทร์ถึงวันศุกร์พบผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี นายชลธียังตรงกับรายการผู้ว่าชลธีพบชาวอุบลทางหอกระจายข่าวและเสียงตามสายเพจสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดอุบลราชธานีเพจรวมการเฉพาะกิจภาครัฐและเอกชนและสถานีวิทยุเครือข่ายในจังหวัดอุบลราชธานี
แผ่นดินกว้างใหญ่ที่คุ้นกายเฮาอยู่นี้ คือราชธานีหนึ่งเดียวในสยามท่านท้าวคำพง